ครัวแม่แก้วสวัสดีค่ะ ทำกินกับแม่แก้วกับเมนู หน่อไม้ฝรั่งขาวผัดกุ้ง วัตถุดิบและอัตราส่วนสามารถดูได้ใต้คลิปค่ะ ตั้งไฟเทน้ำมันพืชลงกระทะ ตามด้วยกระเทียม เทกุ้งลงไป ตามด้วยหน่อไม้ฝรั่งขาว ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม เต้าเจี้ยว น้ำตาลทราย น้ำเปล่าเล็กน้อย พริกขี้หนู ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วปิดไฟยกขึ้นจากเตา แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้า ทำกินกับแม่แก้ว สวัสดีค่ะ